สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยว มาเยี่ยมชมสวน บ้านสวนจิตติมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ มาครั้งนี้ <laughs> ดอกไม้ ประดับ เยอะแยะเลย นะครับ ส่วนใหญ่เป็น เป็นดาวเรืองนะครับ หน้าออฟฟิศต้อนรับนี่นะครับ เอ่อเป็นของน้อง น้องเล็กจิตติมานะครับ นี่สวน เดี๋ยวคงนำ นำชมอีกครั้งหนึ่งนะคณะของเรามาสี่ห้าคน ห้าคนทั้งผม นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคงนำเที่ยวนำชม นี่สวน ดูดอกไม้ไปพลางๆก่อน นะฮะกำลังปลูกใหม่ก็มีนะครับ ครับ เดี๋ยวดูพาชมไปพลางๆก่อนนะครับ โอ้มะม่วงกำลังออกดอกต้นเตี้ยมากเลยครับเนี่ยออกผลแล้วก็มี ต้นเตี้ยกับติดดินเลยลูกยังเล็กอยู่นะ อันนี้ต้น ต้นพุทธรักษาหรือเปล่าน่าจะใช่นะ นี่ ไม้ดอกไม้เถานะครับ นี่เป็นรีสอร์ทเห็นว่ามีโครงการจะสร้างหลายหลังนะนี่ที่จะเป็น เป็นหลังหนึ่งด้านหน้านะครับสวยงามดี ท่านมา ถ้ามาเที่ยวชมมา มานั่งแพที่บ้านท่ารัตท่าวัดเหนือนะครับ เขตอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับท่านก็สามารถ มาลงแพ ทานอาหารที่แพนะก็กลางหนองหานอยู่หน้าวัดนะครับ ก็จะมีแพไว้บริการถ้าจำไม่ผิดประมาณ สามสิบลำนะครับ ครับ ก็จะมีบริการอาหารให้นั่งที่แพกลางหนองหานมีคาราโอเกะ แล้วก็ที่ ที่ แพบ้านทวัดนี่ก็ จะมีที่พักด้วยมีรีสอร์ทอยู่นะครับใกล้ๆหรือท่านท่านจะกลับเข้าไปพักในตัวเมืองก็ได้ครับ นี่ก็ภายในบริเวณ บริเวณ บ้านสวนจิตติมานะครับนี่ครับ ครับ ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนา ผมเคยมาแล้วครับ สองครั้งฮะ ต้นมะม่วงกำลังออกดอกเยอะเลยตอนนี้ครับ เนี่ย ออกลูกแล้วก็มีนะครับ ทางโน้นจะเป็นเล้า เล้าไก่นะไก่ไข่ครับ เนี่ยผมเคยมาชมแล้วไก่ไข่ ไก่พันโรสหรืออะไรเนี่ย ครับ ที่ลานนี้ก็ เอ่อทำอาหารทานได้นะครับมาเป็นคณะ มาพักผ่อน หนวดฤาษีนะมีสระตอนนี้มันจะเข้าหน้าแล้งแล้วนะ หน้าหนาวจะหมดแล้วหมดแล้วล่ะครับร้อนแล้วหลายวันแล้วที่สกลนคร อากาศร้อนละ สระปลา นี่ไปแล้วเป็ดเอ้ยไปแล้วไปแล้วไก่ไก่ไข่ นะครับเนี่ย แล้วไก่ อ่าเอาไข่มาแล้วพาไปดูอีกนะพาไปดูอีกหน่อย นี่
ได้ค่ะได้ค่ะไปดูข้าวไก่ไหม
นี่คุณไทยพามาเยี่ยมนะครับญาติญาติกันมาเยี่ยมมาดู
ไข่ค่ะ
เออนี่ไข่ไข่ไก่โอ้เก็บพอดีเลยวันนี้
ไข่ไก่ ของไอ ฟาร์มกิตติมา
จิตมา กิติมา
จ้ะ
สวัสดีค่ะยินดี
นี่นี่เจ้าของ
จ้ะ
ต้อนรับค่ะ
ฟาร์ม อ่า
เลี้ยงสามสิบ
ขออนุญาต
โอ
ตัว
ค่ะ
้
ได้ยี่สิบแปดตัว
ฝากเก็บ
วันนี้เก็บ
ได้ยี่แปด
วันนี้ยี่แปดเกือบทุกตัว
ฟองค่ะ
ค่ะ
เกือบทุกตัว
อ่า
รบกวนพาไป ดูอีกครั้งหนึ่งไปเยี่ยมไก่หน่อย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
<laughs> มาเยี่ยมสองครั้งนะวะ ครั้งหลังนี้ประมาณห้าเดือนนะประมาณเดือนตุลาแต่มันก็เปลี่ยนแปลงไงนะครับ พาไปเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งพอดีผม ผมเตรียมกล้องช้าหน่อยก็เลย
มาปีที่แล้วอ่ะลิ้นจี่ยังไม่ออกนะคะปีนี้นพหนึ่งลิ้นจี่ออกแล้ว
โอ้ มี
เดี๋ยวค่อยมาชมเนาะ
อ๋อนี่นะเออใช่
ค่ะดูไก่
อีกประมาณกี่เดือนนั่นนี่ออก
อันได้ค่ะ
เออออกแล้วบอกว่าหมายถึงว่าประมาณมันเออได้ผลผลิตประมาณ
หนูว่าน่าจะประมาณหกสิบวันน่าจะสองเดือนน่าจะได้ผลผลิตนะคะ ค่ะน่าจะประมาณสองเดือน
สองเดือนนั่นแหละกินแก่นะกินได้
ค่ะค่ะ อันนี้ก็ตอนนี้เลี้ยงประมาณสามสิบตัวค่ะ
ครับนี่โอ้ยสามสิบตัว
ค่ะ ค่ะ มันก็จะได้ประมาณสองแผง เอ้ย
เออ
สองวันต่อหนึ่งแผง หนึ่งแผงก็สามสิบฟอง
เออสองวันต่อหนึ่งแผงวันนี้ได้ยี่
ค่ะ
รู้สึกคุณไทยบอกว่ายี่แปดเนาะเมื่อกี้
วันนี้ก็ ค่ะค่ะ
นี่นี่เก็บยังไม่หมดเลยเออ คอยหลังนะไข่อีกแล้วนี่อีกลูกนึงโอ้ไข่ดกจังเลย
อ๋อนี่ไหมตอนตอนเมื่อตอนเก็บเมื่อกี้ยังไม่มีเลยค่ะ
ครับเนาะนี่แป๊บเดียวเนี่ยเพิ่งไม่
เห็นไหม ค่ะ อันนี้น่าจะ
ไม่ถึงนี่เพิ่งไข่อุ่นๆอยู่ครับครับครับ
ค่ะยังอุ่นๆนะคะไข่ใหม่ๆ
ครับอ่า
อันนี้ก็จะเป็นไก่บ้าน
ไก่บ้านเนี่ยไก่บ้านก็โตมันยังกับไก่
ก็จะอยู่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ เขาก็ไข่ใช้ร่วมกัน
อืมตัวตัวใหญ่เหมือนกับ
ค่ะ
<laughs> ไก่พันธุ์
ค่ะ ค่ะ
ไก่พันธุ์นี่ไก่โรสเนาะ
อ่าค่ะ ก็จะเป็นไก่สวยงาม
นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาทักเรา
ไก่ตัวผู้
รู้สึกจะฟังเราคุยกันอยู่นะ ไก่โรส ไป
ค่ะ
ทางนี้
เดี๋ยวไปดูลิ้นจี่เนาะแล้วค่อยข้ามสะพานแล้วอ้อมไปโอ้ยโดนไม่เจ็บไหมคะ
อืมค่ะ ไม่
ค่ะค่ะสูงน้องรักสูง
เออครับโอ้นี่ อันนี้ลิ้นจี่
ค่ะนอพอหนึ่ง
เอ่อพันเขานอพอหนึ่ง ครับ
ค่ะปลูกสองปีกว่า
โอ้ออกแล้วอีกประมาณสองเดือนเนาะเก็บเกี่ยวได้ครับ
ค่ะประมาณสองเดือนน่าจะเก็บเกี่ยวได้ค่ะ ต้น อันนี้อันนี้
เอ่ออันนี้มะม่วงเอออันลิ้นจี่เหมือนกัน
อ่ะอันนี้ลิ้นจี่เหมือนกันค่ะมีห้าต้น
ลิ้นจี่เหมือนกัน
กำลังออกดอก
โอ้ห้าต้น
ค่ะ ก็กำลังออกดอก
นี่นี่มีโอกาสมาก็ใช้ระบบสปริงเกอร์นะครับ มี มีต้นมะม่วงรอบๆขอบคูนี่คูสระนี่ อุ้ย นี่รอบๆเออนี่มีสปริงเกอร์รอบเลย
อันนี้ก็จะประมาณปีครึ่งค่ะถ้ารอบคลองไส้ไก่
อ๋อปีครึ่งมะม่วงพันธุ์
อันนี้มันหน้าแล้งค่ะน้ำก็เลย
เอ่อน้ำมีคู
ปกติถ้าเกิดเป็นฤดูน้ำมันก็จะประมาณปริ่มอะค่ะ
อืมเกิดนี้แห้งขอดแล้ว
น้ำ
เนี่ยเนี่ยยาวไปโน่นนะครับก็เรียกคลองอะไรไส้
คลองไส้ไก่
คลองไส้ไก่เออเคยเคย เคยบอกข้าเข้าก่อนคลองไส้ไก่ นี่น้ำมันแห้งนะลึกอยู่นะนี่หลายเมตรอยู่แต่ว่าคราวนี้มันแห้งแล้ว
ค่ะสอง สองเมตรครึ่งประมาณนั้น
อืม นี่นะครับ <laughs> เราเรามาเดินดูสนุกนะครับ <laughs> แล้วก็ไปเที่ยวแพด้วย
อันนี้ก็กำลัง กำลังติดดอกติดลูก
ครับ
อันนี้เบาใต้ค่ะเบาใต้
อ๋อที่ชอบกินกับน้ำปลาหวานนี่
ใช่ใช่ค่ะมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงเบา
มะม่วงเบา มะม่วงเบามันจะลูกเล็กๆนะจะก็อร่อย
ค่ะ อ่าปลูกแค่ปีครึ่งนี้เนี่ย
อืมตอนมั้ง อันนี้จะเป็นช่างแดงครับยังเล็กอยู่นะครับ
ค่ะ ลูกกำลังโต
ครับนี่ของผักจากบ้านสวนนะจากน้องเล็กจิตติมาสวนจิตติมาบ้านสวนจิตติมามี
แก่อะไร ค่ะ ค่ะเป็นมะม่วงเพิ่งตัดสดจากต้นเนาะ
อยากยกจะได้ ดึงออก
เอ่อ
ไข่ก็ไปเก็บสดเนาะไข่สด
เออ
จากไข่สดสด
ยี่แปด ได้เพิ่มอีกใบเป็นยี่สิบเก้า <laughs> กลับไปแป๊บเดียวได้อีกใบเป็นยี่สิบเก้านี่มะม่วง
เดี๋ยว
งาม
นี่
จะเอาใส่ตะกร้าให้ประตูอัน
มะม่วงมะม่วง
ครับ
เอาเอากลับไปทางตะกร้าเลยเด้อ
โอ้ย ใส่ถุงเอาเถอะ
<laughs>
ใส่ถุงเอา
เอาไปตะกร้าเถอะ
แรกโอ้ย
เดี๋ยว
ฮะ
ตะกร้ามันไม่ได้เป็นใส่ตะกร้าไม่ได้แพง
ใส่ตะกร้าเดี๋ยวเพิ่นใส่ตะกร้ายังมากลับมาอีก
ป้า เอาไว้ใส่นางที่ถือเอาดอก
<laughs> เออนี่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 โอ้ยใบใหญ่
เยอะ อันนี้จะจะบอกว่าเป็นของวัยรุ่นเยอะ
สองลูกนี่คือโลครึ่งโลได้ยัง
สองหน่วยหำจะเป็นสองหน่วยสองหำ
ยังยังไม่โตเต็มที่เลย สองหำเหรอ
เอาแล้วสามหน่วย เอาสี่หน่วยแล้วมันหน่วยน้อย
อ๋อนั่นหน่อยน้อยเอาสี่หน่วย
เอาสี่หน่วยห้าหน่วยไปแล้วมันหน่วยน้อย
เดียวบอบออันที่อันนั้นแบ่งเอาให้หมดเลยแล้วแต่ประตูจะไปแบ่งเดี๋ยวหนูเอาไปเอานี่ลอง
เอา
เอาสี่หน่วยห้าหน่วยพู้นแล้วห้าหน่วยหกหน่วยหกหน่วยพู้นแล้ว
เออ <laughs> สองคนวะ
เออมัน
สองคนก็คนขยัน
หน่วยพอดีกิน จ้ะ
เออ
แก้วขมิ้นได้
พันเนี่ย
แก้วขมิ้นแก้วขมิ้นโคกัน
เออ แก้ว
แกผม
ประกายซะ
ขมิ้น
คิดว่ามันยังบอกแก่จัดนะแต่กินได้แล้วแหละนี่
เป็นเงิน เอาถุงมาใส่มันละแยกเมือโลด
นี่ใกล้ๆเออ
เออแม่น
มันมี
มันลง
อีหลี
จักหน่วย
เลยลงลงลงเลย
เฮือนไผเฮือนมันลงเฮือนไผเฮือนมัน
แม่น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  อืม
นี่อยู่ว่าถุงค่ะ
ถุงเล็กเดบมีบะ
มันมี
เดี๋ยวหนูเอา
เอาถุงมาเลยเอาถุงมาเลย
เออเพราะว่าเอาไว้แบ่งให้ไผให้มันไปเลยนะ
ว้ายเดี๋ยวเสาร์นี้ลองตูดมันก่อนเร็วๆมันจะงามมันจะสวย
ฮะ
เออมันจะได้มันจะได้
แม่นแม่น
เออ
แผ่
ใช่ให้มันแบบว่า
มัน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 น้ำน้ำหนักมันจะอันนั้น
ใช่ให้มันแบบว่าลองรับ
มันนิ่มหน่อยนิ่มหน่อยการ
เออ
อ่
แตก
นั่นแหละมันก็กันแตกน้ำ
ามันจะงามนำแม้
การ
นับ
การแตก
แตก
เบิ่งมันมีจักหน่วย
ด้วย
อืม
นับแล้วนับแล้ว ผมว่ายี่สิบเก้าอะเมื่อกี้กลับไปได้อีกลูกหนึ่ง
เอ็ด สิบสองสิบสาม
มันไข่แค่เที่ยวมาถึงสองนาทีมั้งกลับไป
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เพื่อนกำลังออกมากลับไปอีกลูกฟองหนึ่ง
สิบแปดเก้า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อันนี้ก็เป็นผู้ไทยก็ใส่
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ตู้ กับไข่ตั้งไปเลย
เอ้า
ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
มันมันคือเกินยี่สิบเก้าลองเล็ก
จ้ะ
มันมีอันเก่า
สามสองสาม
เพราะว่าสอง
อยู่มะ
สามสามสี่
วันสองวัน
อ๋ออันนี้สองวันครับ
สามห้า สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบสี่ลูก
สี่สิบห้า
โอเคสองวัน
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่สี่สิบสี่ฟอง
จ้ะ
<laughs> สี่โล
สี่สิบสี่มาจากคน หนึ่งสองสี่ครัวพอดี
สี่ครัว
เออ
คนละสิบหน่วย
อ่า
โอเค
สามครัวเอาสี่สี่คนขับโต้น้องตุ้ย
อืมสี่
แล้วก็เป็นน้ำใจไม่มีอะไร
น้องสายัน
โอ
ให้ก็เลยมาซ่อน
้ยขอบใจ
เออ
หนึ่งโตสองสาม
หลาย
ไอ้
สี่เด้
ประตูก็เอาเอา
ๆเอาไอ้รัฐ
ไอ้ตู้คนเยอะเอาเยอะ
เอานี้ไปเลยเอาลง
ไอ้รัฐ
เออ
เดี๋ยวเอาถ่ายถ่าย
ของฝากจากน้องสาวเด้
เออ
อืม
อนี่นะ
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
สวนจิตนภาสวนอีหยังก็
จิตติมา
ส่วน
จิตติ
บ้าน
ค่ะ
มา
สวนจิตติมา
บ้านสวนจิต
ค่ะ
จิตจิตมา
ติมาของน้องสาวเอา
ค่ะ
อืม
ให้
ค่ะ
ของน้องสาว
ค่ะ
ของฝากน้อง
ค่
ของฝาก
สาว
อืม
น้อง
ะ
มาทุกครั้งก็ได้แบบนี้ทุกครั้งอะ
สาว
เนอะ
<laughs> คราวที่แล้วก็จำได้ว่ามีไข่ไก่นะ
ค่ะ
มันมาได้จังหวะได้จังหวะคนไข่ทุกวันไข่ดก
เดี๋ยวประตูกับเอาเมือแบ่งเมือเดี๋ยวหนูสาวใส่ถุงให้เอาเมือทั้งถุงเลย
เออ
ไข่โลด
แล้วก็บดบดบด
เออเออไทยนับเอาเลย
งวดหนางวดยางออกมาก็ค่อยถือติดมาก็ได้
อื
จ้ะ
อืม
ม
ครับ
น้ำใจน้ำใจ
เอ่ออีกสักครู่ก็คณะของเราก็จะกลับบ้านแล้ว
เอาสิลูกพ่อเอาอันนั้นเลยใส่อันนั้นเลยมาถุงอีสิใส่บักม่วงนี่แหละ
อ้าวแม่ทำแบบว่า
อ่ารูปหัวใจ
รูปหัวใจ อ๋อเอาไปใช่ทำรูปหัวใจเว้ยน่ารักเด้อหนึ่งสองสาม ลูกขาหนึ่งสองสาม โมเมนต์น่ารัก
เอามาตุ้ย
มามามา
ไอ้ตุ้ยจะเพิ่งออกรวมหมดถ่าเลย
มามาพี่ตุ้ยสี่คนค่ะ
มาแม่ไอ้ มาแม่เป็ด
อย่าเอาอยู่เอาอยู่แต่ตรงนี้เอาด้วยค่ะมาเดี๋ยวผู้ผู้บ่าวกับผู้สาวคนละคู่บานนี้
เอานี่ไง เอาผมขนาบข้างกับตุ้ย
คนละมุมคนละมุมนะคะ มันจะได้ทำแบบนี้
เออสลับกันเลยวะ <laughs> สลับกันเลย
โอเคโอเค เอานะคะหนึ่งสองสาม mini heart ค่ะหนึ่งสองสาม
mini heart ได้ ไหม
mini heart mini heart เอาใหม่นะคะ หนึ่งสองสามกดไลค์ค่ะหนึ่งสองสามหัวใจค่ะ หนึ่งไอ้ตุ้ยแล้วแล้วไอ้เออมันจะน่ารักค่ะอุ้ยน่ารักค่ะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม แล้วก็ทำเป็นแบบว่าดอกบัวบานอะนะเออโอเคค่ะ น่ารักค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามฮ่าน มันมันมันแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน
ไม่ไหวแน่
น่ารักอะค่ะ
เอาบ่าตรงนี้บ่
เอาตรงนี้ด้วยจุดหนึ่ง นั่งนั่งดีกว่าค่ะสวยกว่า
มาเอง
จะได้เห็นป้าย
มันเอานั่งกันได้นั่งมดไหม
ได้ค่ะเรียงเออ
มันจะชิดๆกันหน่อย
หนูยังไม่ได้เอาเนี่ยเอาไป
บ่มีมดแดงบ่
บ่มีบ่มีมา
ยังดอก
นี่ก็
นั่งพี่เอ้ย
ยัง
นี่ก็อดเอา
เออไป
ธรรมดากัดแล้วก็บ่ได้เมื่อฮอดเฮือนแล้วมื้อนี้
เพื่อความนั่งเลยนั่งนี้ก็ได้
ม้วน
นั่งนี้ก็ได้
โอเค สวยค่ะสวยแดดจัดแล้วสวย อ่า อ่ากดไลค์ก่อนนะเอ้ยกด mini heart ก่อนนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
นี่นี่ฮะ
กด ไลค์ค่ะหนึ่งสองสาม
ไล
หนึ่งสองสาม ใจเลยค่ะ หนึ่งสองสาม
แนวใดก็ได้หรอก
หนึ่งสองสาม อ้าวบัวบานค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเดี๋ยวจะถ่าย
เอาเลยวิควักวิควักไปเลย ธรรมชาติไปเลยพอดเลย พี่บ้า
เยี่ยม ขึ้นนะถ้าเป็นน้ำหอมนะมันสิสองปีแปดเดือนมันสิได้กินเลย อันนี้เป็นมะพร้าวกายเจ้าเบิ่งอันนะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าเบิ่งลำมันให้เห็นบ่มันยาวมันจะรู้ เออแต่ตัวนั้นบ่รู้ยังบ่ได้เบิ่งสงสัยที่เป็นน้ำหอมตัว
แถวบ้านเราปลูกไผ่ตะกี้นะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ไปสนะเฮากับเมื่อเล็กเอ้ยเอา ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อเด้
จ้า
อทำมาค่าขึ้น
ขอบพระคุณมากค่ะเช่นกันเช่นกันค่ะ
เออ ให้เงินไหลมาเทมาเด้อน้องเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเป็นลมโพลมใสอยู่น้ำลูกน้ำลานน้ำเอื้อยน้ำอ้ายนี่ละ
ค่ะ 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 ค่ะ
มีอีหยังก็ให้ฮอดให้ถึงกันเด้อเล็ก
สุขภาพแข็งแรงเจริญ
ค่ะ
เด้อมีเวียกมีงานก็ให้ฮอดให้ถึง
รุ่งเรือง ในอนาคตครับ
คุณพี่ก็คือกันคุณป้าก็คือกัน
ไป จ้า จ้าขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากค่
ครับ
คะ
ะเช่นกัน
ครับ
ไข่
อย่า
ค่ะ
กับมะม่วง
ทำได้มารุค่ะ
ค่ะ
จ้า
ครับครับ